แล้วจะช่วยยังไงวะหาย สุนหมดเลยหนู
ต่อยผมพี่
อ๋อตายตายตายหมด
ใช่กระสุนมันหมด สวยพี่
ตายหมดเอากูก็ตายใครยิงกู
โอ้ ขอโทษครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยกับเพื่อนนี่แม่นจัง
เปล่าปะไม่มีปืนปะ บทระวังบทระวัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บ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 
บทแล้วพี่
ตายตายตาย โอ เอ็ม โอ เอ็ม คุณตี้คุณตี้ เฮ้ย เฮ้ย
ยกมือขึ้นครับ ยกมือขึ้น
โห เอ้ยนี่ไม่มี ไม่มีผมคิดว่าเห็น
พี่ดูให้ผม
เห็นพี่จำไปนี่เดี๋ยวไปดึงซอมบี้หลบให้ airdrop
ได้ครับได้
airdrop เปิด airdrop เปิดมีตัวมีตัว มีตัว
โอเคโอเคไม่มีเสียง หน้า airdrop พี่สองเฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง ใน airdrop
ถึงแล้วถึงแล้ว
ยิงพี่ยิงยิงยิง
เลยชื่อเลยนะ
ตายตายตายมาม่าต้มยำหมูกรอบตาย
โอเคโอเค
มาม่าต้มยำหมูกรอบ ไหนไหน พี่หมวด
Yes sir.
มันมันวิ่งเข้ามันวิ่งเข้าพี่หมวด
แต่เมื่อกี้ผมยิงมันค่อนข้างใกล้นะ
อ้าวไม่สนใจกูเลยคราวนี้
ยานมา
เจอใส่
ยานมา
ยานมายานมาบนหัว
เจอใส่เมื่อกี้
ยิงยิงยิงใส่ใคร
ไม่
ใส่ยานอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ยานยังไม่ยิง
เอาหุ่นมาปล่อยใหม่อ๋อ หุ่นมาปล่อยใหม่หุ่นมาปล่อยใหม่ แตกแตกแตก
Search search search
เลยไม่มีระเบิด
โอเคหกลูกพี่ต้องระยะประชิดประชิดหน่อยสักยี่สิบเมตร
แต่ว่าเมื่อตอนนั้นน่าไกลถูกปะ
ไปกลับ
เรียบร้อย
ปะคิดถึง
เอ
ได้เหมือนเดิมไห่มคะพี่
อ Gatling รอบนี้ได้ Gatling กัน
สวยดิ
สุ่มเหรอเจอแล้ว
ไปไปไม่ใช่จังหวะปะทะดิถ้าจังหวะปะทะคือ
ไม่เดี๋ยวมาขอ
จริงเรื่องรู้ได้เล่นไข่หรอกถ้ามันเล่นเป็น
อ๋อมีกล่อง มันมีกล่องมันมีกล่อง
เห็นเหรอพี่
ตายผมตายผมตาย
ค่ะ
วิ่งมาแล้วนะพี่เสียงข้างหลัง
ตายตายตายหวังตายหวังตายหวังตาย
โอ้ยเฮียเอ้ย เหลือตัวเองไว้สัตว์ทุกครั้งกูอยู่คนเดียว
เธอศพ
ใช่ค่ะ
หวังอุ้ยเหี้ยสองตัว
ใช้เป็นทอยไปก็ได้นะ
ถ้าใช้อะไรก็ใช้ไม่ได้ใช้ที่ดำหน้า
เออว่ะ
เอือตาย
เปิดเสียงย่า
โคราซอนมาแล้วเว้ย
โอลาซอนมาแล้วเว้ย
ผมผมผมวิ่งมาพี่ยิงมาหน่อย
พี่ตะกี้มัน
ตายตายหวังพี่เจ้าตาย
สวยพี่เออสวยพี่ ไอ้เหี้ย แม่งวิ่งเหยียบหัวกูไปเลย
ตายตายตายหวังเอาเตอร์ตาย
มีตัววิ่ง มี
มีวิ่ง
สวยพี่
ตัววิ่งกำลังจะออกประตูสามนะ
มีวิ่งจาก จากเสาไฟ ตอนนี้ออกก่อน
แล้วทำไมเราไม่ทำขวานตรงนี้อะพี่
เสียเวลา นี่ถ้าเองไปเอาให้ได้ แล้ว
Let's go let's go
ขึ้นได้ถูกแค่นี้
ขึ้นได้เหรอวะเฉิน
เออ
เฉินเฉิน เฉิน
ขึ้นไม่ได้พี่
ไอ้คนขึ้นได้ก็ไม่มาขับ แล้วไปถึงก็ไม่แล้วไปถึงก็ไม่มีเกิดเกิดไอ้
เห็นแต่หน้าเลยอะขำเลยอะ
ถึงบอกว่าเฉินเฉิน
ถ้าคนขับได้ก็ไม่ขับ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว